สวัสดีครับ My name's Duncan. Um, I'm originally British and I've been living here in Thailand for some twenty-six years.
ครับสวัสดีครับผมวิชาคมตบพงเทียมครับชื่อเล่นชื่อไก่ครับ ก็ทำอาชีพ retail ครับ แล้วก็ร้านอาหารครับ
ตอนแรกที่ได้รับโจทย์เนี่ยจากทาง คุณดันเคิลนะครับ ซึ่งจริงๆเราเป็นก็เราเป็นเพื่อนกันนะครับ เขาก็อยากจะเอ่อ renovate บ้านหลังนี้ บอกว่าเออของเดิมที่มีอยู่เนี่ยบ้านที่เขาอยู่เนี่ยมันจะค่อนข้างจะเป็นสไตล์ oriental ซึ่งอยู่มานานแล้ว ก็อยากปรับเปลี่ยนว่า ทำยังไงเพื่อ ให้มันร่วมสมัยมากขึ้น แล้วก็ให้อยู่คือค่อนข้างจะคลาสสิกคือพี่ไก่คุณดังเคิลกับคุณไก่นะให้โจทย์มาว่าเออทำไงให้มันอยู่แล้วรู้สึกว่าให้มันนิ่งๆ แต่อยู่ได้นานๆ มีความเป็นคลาสสิก เราก็เลย รับโจทย์นั้นเนี่ยฮะ ออกมาตีความตามที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นนะครับ แล้วก็เราก็เลยนำเสนอเป็น mood board กลับไป พอนำเสนอเป็น mood board กลับไปเราก็เขาก็บอกว่าโอเค อันนี้แหละใช่สิ่งที่เขาต้องการเลยเราก็โอเคถ้าใช่เราก็เราก็เลย go on ตาม process นะครับ
Well, we're very lucky that the interior designer we've been working with, Khun Bern, is someone that we've known for, for a long time. Uh, we're very house proud, and we like to use the home as a showcase for many of the art and um, decor items that we've collected around the world. And this time when we decorated, we want to move away, we wanted to move away from a modern Asian style into something a little bit more classic. And entertaining is very important for us. We love to have friends over for, for dinner, for drinks, um, and so our home is a very important part of that.
มุมโปรดของผมก็คือจะเป็นห้องดูทีวีครับหรือ Family Room ครับก็ส่วนมากจะใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่นั่นครับตื่นเช้ามาดูข่าวอ่านหนังสือพิมพ์นั่งทานอาหารเช้าเย็นกลับมาก็นั่งพักผ่อน relax เปิดทีวีหรือบางครั้งก็ทานข้าวในนั้นได้ด้วยครับ